ครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาต่อนกเด้อพี่น้องเด้อออกมาต่อนกให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่นกเขาร่วมเจ้าเพดานแล้วครับผม โอ้นะครับอยู่ต้นไม้ผมครับผม เขาร่วมแล้วครับผม สู่กันแล้ว เออแป๊บเดียวพี่น้องขึ้นแป๊บเดียวนึงเขาร่วมเลยครับผม ภาพอาจจะบ่เห็นชัดเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นกันไปครับผม ไกลแล้วครับผม ห่างกันอยู่ประมาณจัก บ่ถึงเมตรดอกพี่น้อง คูอัดกันอยู่ครับผม เป็นจังไดสิหมานบอรุ่นซ้อยกันครับผม ปึ๊บ จะโดดไม่โดด ในกล้องอาจจะบ่เห็นปานใดเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่บ่เห็น โดดแล้วครับผมนกป่าโดดแล้ว โดดไปโดดมาอยู่ครับผม เจ้าเพดานห่างต่อมาโดนครับผม ห่างต่อมาประมาณจัก หลายเดือนแล้วครับผม ย่างน้อยๆก็ห้าเดือนแล้วครับผม ออกมาไล่เรือครับผม เจ้าเพดาน ลุ้นกันไปครับพี่น้อง เพดานกู้ใส่ครับผม นกป่าเสียงกลางพี่น้องเสียงกลางๆ เจ้าเพดานพี่น้อง ทำสำเร็จบ่พี่น้อง ผมก็รุ่นคือกันละ โดดไม่โดด มองคอนอยู่พี่น้อง อ่ะครูอัดกันอยู่พี่น้อง นี่แหละมันยังมวนพี่น้อง ต่อแต่สายไฟไหลมันบ่มวนมันโดดไว้โพด ใส่ต้นไม้น้ำหน่อยพี่น้องมันจัง ได้รุ่นโดนพี่น้อง อ่าปลาคูโตครับ นกกระไรพี่น้องช่วงเศร้าๆ บางทีเจ้าเพดานที่ทำสำเร็จบ่พี่น้อง นกปลามองคอนอยู่พี่น้อง ยืนมองยืนมองแล้วก็คู่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งอยู่ตั้งหลังผมพี่พี่น้อง ตัวนี้เสียงใสปิ้งเลยพี่น้องเลย โอ้เสียงกลางครับผมเสียงกลางนวลๆเลยเสียงใสดีครับ โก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 กเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันครับผมเพดานที่ทำสำเร็จบ่พี่น้อง ผมได้เอื้นเพดานเลยครับผมตั้งซื้อเลยเพราะว่าผมแขวนอย่างเดียวตัวนี้ หลังจากที่ผมหยุดต่อเข้าไปโดน บ่ได้เป็นอย่างหรอกพี่น้องนกตัวผมหลายตัววันนี้ผมก็เลยต้อง ถ้าที่ฝึกแต่มันหลายมันก็ตัวตัวอื่นสิบ่เป็นพี่น้อง ก็เลยเอาเจ้าเพดานแขวนไปบ้านฟังก็ซื้อ ดูกันครับผม เอาสิหยุดคลิปไปซ้ำนี้ก่อนก็ได้พี่น้องมันสิยาวโพดมันสิเบื่อกันครับผมเดี๋ยวสิตัดต่อให้เบิ่งครับผม ครับผมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับผม เจ้าเพดานทำสำเร็จแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปดูตัวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัวลงมาให้ดูครับผม รอสักครู่ ทำสำเร็จแล้วครับผม นู่นแหละครับ เห็นภาพปั๊บอยู่ทั้ง ต้นไม้นู่นแหละครับผม ทำสำเร็จครับผมเจ้าเพดาน เสียงนกป่าเสียงกลางเด้อพี่น้องเด้อ นู่นแหละครับผม นกป่าเสียงกลาง เดี๋ยวรถมาอยู่ครับผม สิบล้อเปิดเปิดมาแล้ว <laughs> ไปว่าไรหรอกพี่น้อง เดี๋ยวพอดี บ่เบรกให้พี่น้อง นู่นแหละครับเห็นบ่ เห็นบ่น้อนู่นแหละครับผมตีนปับปับอยู่พุ่นละ ผลปิวแฟนละครับผมนู่นครับผม เราสักครู่พี่น้องเดี๋ยวโตไม่เบิ้งเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ เออ เรียบร้อยแล้วครับผม อึ๊บ เรียบร้อยครับผม อ่าเบิ่งตนเบิ่งโตกันพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับผม เนื้อตัวของเขา ใกล้ไปบ่พี่น้อง นี่แหละครับตัวเจ้าเพดานครับผม เจ้าเพดานเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อถือกล้องดีๆก่อน คนเดียวครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้อง